รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เกียรติและศักดิ์ศรีที่แท้จริงนั้น ย่อมจะเกิดจากผลการปฏิบัติตัวและปฏิบัติงานของตนเอง คือปฏิบัติกิจการงานที่รับผิดชอบอยู่สำเร็จผลสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ และปฏิบัติตัวดีเที่ยงตรง สมควรแก่ตำแหน่งแก่หน้าที่ ในเรื่องนี้มีหลักการที่ใคร่จะแนะนำให้ปฏิบัติอยู่สามข้อว่า ข้อแรกไม่ว่าจะทำสิ่งใดงานใดต้องตั้งใจกระทำให้จริงด้วยความรับผิดชอบและด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจ มุ่งถึงผลอันเป็นประโยชน์พึงประสงค์ของสิ่งนั้นเป็นสำคัญ ข้อสองต้องใช้หลักวิชาใช้เหตุผลความถูกต้องและความคิดไตร่ตรองที่สมบูรณ์พร้อมทั้งด้วยสติและปัญญา เป็นเครื่องวินิจฉัยตัดสินปัญหา และเป็นเครื่องปฏิบัติชี้นำแนวทางอยู่เสมอ จะละเลยไม่ได้ ข้อสาม ให้ถือว่างานทุกด้านทุกสิ่งย่อมสัมพันธ์พึ่งพิงกันอยู่จึงจำเป็นต้องรู้จักประสานประโยชน์กับทุกคนทุกฝ่ายอย่างเฉลียวฉลาดด้วยความเมตตาปรองดอง
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ความเมตตา เปี่ยมน้ำใจกรุณา ความเสียสละ กล้าหาญและภาคเพียร ความอดทนและความรัก อีกความสามัคคี ความมุ่งมั่นความซื่อสัตย์สุจริต เจ็ดสิบปี คนไทยเรามีแบบอย่าง พระราชาผู้ชี้ทางสร้างชีวิตใหม่ สิ่งสำคัญเหนืออื่นใด คือคนไทยต้องรักกัน มาเติมฝัน มาแบ่งปันฉันพี่น้อง ตั้งแต่นี้ไป คนไทยจะรักสามัคคี มาร่วมทำความดี ตามรอยพระองค์ท่าน มาร่วมกันสานต่อขอน้อมนำพระราชปณิธาน จากหนึ่งเป็นแสนล้านเป็นค่าของแผ่นดิน พี่น้องไทย มาร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณ นพพระภูมิบาลด้วยความดีที่กระทำ จากหนึ่งเป็นแสนล้านสายทานคุณธรรม นำสังคมร่มเย็นทั้งแผ่นดิน ตั้งแต่นี้ไป คนไทยจะรักสามัคคี มาร่วมทำความดี ตามรอยพระองค์ท่าน มาร่วมกันสานต่อขอน้อมนำพระราชปณิธาน จากหนึ่งเป็นแสนล้านเป็นค่าของแผ่นดิน ตั้งแต่นี้ไป คนไทยจะรักสามัคคี มาร่วมทำความดี ตามรอยพระองค์ท่านรอยพระองค์ท่านมาร่วมกันสานต่อ ขอน้อมนำพระราชปณิธาน จากหนึ่งเป็นแสนล้านเป็นค่าของแผ่นดิน จากหนึ่งเป็นแสนล้านเป็นค่าของแผ่นดิน จากหนึ่งเป็นแสนล้าน เป็นค่าของแผ่นดิน
พลเอกพิจิตร กุลวณิช นับได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลของชาติเป็นเพชรน้ำเอกของกองทัพไทยนอกจากความรู้ความสามารถทั้งด้านการศึกษาการกีฬาแล้วท่านยังเป็นนายทหารที่เป็นผู้นำหน่วยที่ดี มีคุณลักษณะของผู้นำเป็นเลิศตลอดเวลาชีวิตรับราชการทหารปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอุทิศแรงกายแรงใจเป็นชาติพลีเป็นสุภาพบุรุษ อ่อนน้อมถ่อมตนแต่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีความรับผิดชอบสูงและความเอาใจใส่เอื้ออาทรต่อผู้ใต้บังคับบัญชาและร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็น องคมนตรี ตั้งปณิธานไว้ว่าจะมอบกายถวายชีวิตรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่และราชวงศ์จักรีตลอดไป แปดสิบเก้า ปีพลเอกพิจิตร กุลวณิช องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ประธานอำนวยการโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชันและโครงการรักแผ่นดินขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพดีแข็งแรงอายุวรรณะสุขะพละ ดอกเตอร์อำนาจมัสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและประธานโครงการรักแผ่นดิน
สวัสดีครับผมภานุพงศ์กนาธิกรต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษของเราวันนี้ครับเป็นงานประกาศรางวัลเกียรติยศบุคคลตัวอย่างแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อรางวัลว่ารางวัลพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ครับซึ่งดำเนินการโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับรางวัลนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคคลและองค์กรเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นคุณภาพประสิทธิภาพและความรับผิดชอบต่อสังคมครับซึ่งก็ได้จำแนกประเภทของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะฮะในหลากหลายสาขาอย่างเช่นสาขาผู้ส่งเสริมศาสนาสาขาข้าราชการดีเด่นสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นต้นครับ และการประกาศรางวัลในวันนี้ครับจัดขึ้นในรูปแบบของ New Normal ประกาศผ่านทางรายการพิเศษของเราวันนี้ครับแทนการจัดงานมอบรางวัลในสถานที่จัดงานเพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับผู้ที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกเป็นบุคคลตัวอย่างแห่งชาติรางวัลพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายนามดังนี้ครับ ดร.พัชรินทร์ พูลสวัสดิ์ ความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งชาติรางวัลพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยครับในนามของคณะผู้จัดงานนะครับสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ